ตุ๊ครับ เอาหื้อแหละ เอาหื้อแหละ ป้ออยู่นี่รอไปแหละ หื้อแหละ หื้อเลย หื้อเลย หื้อลุงช้างเลย หื้อดีๆ ลูก หื้อดีๆ ไปโยนได้ใดลูก
หื้อดีๆ กำ
เก่ง
หื้อมันกินหมดก่อน เอา ตัวนี้แหม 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 ตัวนี้หมดยัง หมดแล้ว เอาไปให้ตก เอาไปให้ตก
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวบ่มีเนาะ ครับ มันก็ต้องนี้ทุกวัน หื้อเลย หื้อช้างเลยลูก หื้อช้างเลย หื้อช้างเลย เอาหื้อแหละ แม่หื้อเลย อ่ะ
หื้อใกล้ๆ ก่ะ หื้อใกล้ๆ รอหื้อมันกินก่อน
เดี๋ยวเอาให้หมดแล้วก็เอาแตงโมหื้อต่อ แตงโมมันเป๋นน้ำ เดี๋ยวมันกี่เดี๋ยวพู่ใส่
เออ มันกินบ่หมดเตื้อ เดี๋ยวก่อน รอก่อน กินยังบ่หมดเตื้อ เดี๋ยวก่อน
มันมีตี้ขี้วะไอ้